เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับกับเวทีการประกวดนะครับเมื่อคืนนี้นะครับกับ Miss Grand นะครับ International นะครับสองพันยี่สิบสามนะครับที่บอกเลยว่าปังมากนะครับปีนี้ครับจัดขึ้นที่นะครับประเทศเวียดนามอย่างยิ่งใหญ่สุดอลังการคุณผู้ชม โดยปีนี้ครับตัวแทนสาวงามนะครับเจ็ดสิบ คนนะครับจากทั่วโลกมาร่วมเก็บตัวครับแล้วก็เรียกว่า ประชันโฉมนะครับเพื่อคว้ามงกุฎสีทองคุณผู้ชม และเมื่อคืนนี้นะผลไปตามความคาดหมายนะครับปรากฏว่านะครับสาวงามนะครับจากประเทศเปรูนะครับนั่นคือลูเซียนานะครับเมื่อกี้นะที่เราเห็นไปใส่ชุดสีขาวนะ
อืม
คว้ามงกุฎนะครับปีนี้ไปครองนะครับส่วนรองอันดับหนึ่งนะครับนั่นคือสาวงามจากมิสแกรนด์ก็คือเมียนมานั่นเองนะครับลำดับสองนะครับนั่นคือมิสแกรนด์โคลัมเบียนะเมื่อคืนเธอมาในชุดสีส้มสีส้มนะแล้วก็มีแบบว่าเล่นผ้านิดนึงนะคุณผู้ชมแล้วก็อันดับสามนะครับรองอันดับสามคือมิสแกรนด์นะครับจาก ยู เอส เอ นั่นเองนะที่บอกว่าเธอคนนี้ก็คือแบบว่าเป็นนักพูดที่บอกว่าพูดแล้วบอกว่า เรียกว่าอะไรอะโน้มน้าวใจได้บอกว่าดีเยี่ยมนะแล้วก็ตำแหน่งลำดับสี่นะครับนั่นคือสาวงามนะจากมิสแกรนด์เวียดนามก็คือเจ้าภาพนั่นเองคุณผู้ชมบอกเลยว่าทั้งห้าคนนะเป๊ะปังอลังการนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีครับทุกตำแหน่งด้วยนะครับส่วนตัวแทนสาวไทยนะครับนั่นคือสาวอุ้มทวีพรนะครับก็ทำงานผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยติด
อา
top สิบนะครับและครองตำแหน่งอันดับห้าไปครองนะครับแน่นอนว่าเธอนะครับก็ได้แบบว่ามีรุ่นพี่นะครับอย่างสาวอิงฟ้านะไปสวมมงกุฎให้บนเวทีนะถ้าใครได้เห็นหมดเลยว่าเป็น moment ที่ประทับใจแล้วก็น่ารักมากนะคุณผู้ชมอ่าชุดนี้ก็สวยมากสาวอุ้มของเราแบบว่ามีการแบบว่าไว้ผมยาวมัดผมเพราะว่านานๆจะเห็นอุ้มลุคนี้นะปกติจะมาว่าในลุคแบบว่าเล่นผ้าอย่างเงี้ยแต่ลุคนี้เหมือนว่าเป็นลาตินมากคุณผู้ชมต่อมานะครับหลังจบการประกวดนะครับสาวอุ้มนะครับก็ได้เขียนความในใจลงใน Twitter นะครับโดยเธอนะครับได้โพสต์ว่าเต็มที่แล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจปิดจบเส้นทางนางงามสักทีสัญญาจะมีผลงานให้ติดตามและจะเป็นคนที่ดีในทุกวันนะคะทวีพรพิงค์จำหลัดรองอันดับห้า Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม แฮชแท็กอุ้มทวีพรแล้วก็เป็นแฮชแท็กอุ้มทวีพรเป็นภาษาอังกฤษครับ
ครับ
ส่วนสาวชาลอตออสตินนะครับก็เข้ามาให้กำลังใจสาวอุ้มเช่นกันนะครับโดยเธอนะครับได้โพสต์ว่านี่เลยจับมือเป็นดาราสาวด้วยกันทะเลไทยรอเราอยู่เออก็เรียกว่าชวนกันเป็นแบบว่านางเอกกันแล้วคุณผู้ชมเออเชื่อว่าไม่แน่นะหลังจากจบการประกวดให้สาวอุ้มทำแบบว่าภารกิจนะครับที่ประเทศเวียดนามแล้วก็พอจบหลังจากนั้นนะอาจจะมีผลงานละครตามรอยตามรอยแบบว่าพี่สาวชาลอตไงเป็นนางเอกละครก็ใครจะไปรู้นะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างสาวอุ้มเนี่ยทั้งสวยทั้งปังครับแล้วก็ความสามารถครบเครื่องนะแน่นอนนะครับนอกจากมีสาวชาลอตให้กำลังใจนะครับเหล่าแฟนคลับสาวอุ้มนะครับก็ส่งกำลังใจนะครับจนเกิดแฮชแท็กอุ้มทวีพรนะครับจนติดเทรนด์
อืม
Twitter มาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับในเมื่อคืนนี้นะคุณผู้ชมเรียกว่าเราเป็นกำลังใจให้สาวอุ้มนะครับเชื่อว่าผลงานที่เธอทำน่ะแฟนนางงามเห็นแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้นะครับเส้นทางวงการบันเทิงนะครับสดใสอย่างแน่นอนครับนี่ถ้าแบบว่านี
ไหนทำซิ
่
แม่ทำซิ
เราอาจจะทำไม่เหมือนสาวอุ้มไงอันนี้อันนี้เมื่อกี้เป็นรอบ prelim นะอันนี้เป็นรอบชุดแบบว่าเดินแบบว่าสับสับสับ เอ อ นี่ เรียกว่าสวยนะเมื่อคืนเธอก็บอกว่าทำผลงานออกมาดีนะ
อื มอืม
แฟนคลับก็ส่งกำลังใจกันแบบว่าจัดเต็มนะคุณผู้ชมเนี่ยก็รอติดตามผลงานของเธอกันได้นะครับ
จริงๆ
อีกไม่นานเกินรอก็อาจจะมีผลงานดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกมากมายครับ
เออเขาบอกว่าจริงๆลุคเนี้ยที่เขามาในลุคอินเตอร์คือเป็นลุคตอนที่เขาประกวดตอนมิสแกรนด์ชุมพร
อ๋อ
เออ
อ่านึกออกนึกออกเลยที่
นึกออกใช่ไหม
ที่ตอนนั้นอาจจะแบบว่าทำผมทรงนี้ด้วยนะ
อืมใช่ใช่
อ่ะ